นิสสันนาวาร่ากระบะพันแก่งนะคะ ลูกค้าค่างวด6,000 ต้นๆนะลูกค้านะ รถเพิ่งเข้าใหม่ค่ะ
โอ้โหบอกเลยครับผ่อนสบายสบาย
ใช
งวดไม่ถึง
่
7,000 บาทนะครับเงินเดือนคนเดียวประมาณ
จ้า
13,000 14,000นะฮะสำหรับพนักงานเงินเดือนนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นธุรกิจส่วนตัว
ออกได้สบาย ค่ะ
อาชีพค้าขาย
จ้า
อาชีพรับเหมานะครับเดี๋ยวทักมาคุยกัน
ถูกต้อง
เพราะว่ารายได้แต่ละคนไม่เท่ากัน
ใช่
นะเดี๋ยวเราจัดให้เลยนะอ่ะวันนี้เรามากับรถรุ่นอะไรครับผม
จ้ะ นิสสันนาวาร่า NP 300 2.5E คันนี้ปี 18 ค่ะ
คันนี้นะครับฟรีดาวน์นะส่วนลด 5,000 บาท
ถูกต้อง
จาก 395,000 วันนี้ไม่ขาย
ใช่แล้ว
จัดเลยเท่าไหร่คันนี้
390,000 บาทถ้วนๆไปเลยค่ะ
เอาโหยครับผมนะ5งวดแรกผ่อนแค่
3,400 บาท
โอ้โหแล้วก็ค่อยไปผ่อนราคาเต็มอยู่ที่
6,400 บา
นะฮะก็คือช่วยผ่อนกันไป
ท ค่ะ
นะครับลดให้อีก 5,000 เครื่องเดิมโรงงาน
จ้ะ
นะครับไม่มีอะไรพิเศษนะครับตัวนี้
ลูกค้าสวย ๆ เลยนะ คันนี้นะ
มานะครับตัวรถจะไม่ได้มีการเก็บงานนะครับนะ
ค่ะ
ริ้วรอยมีบ้างครับได้ล้อแม็ก1ชุดนะฮะตัวนี้ขายแบบนี้นะแต่ว่าพวกส่งพวกสีจะจัดการให้นะครับแผ่นเพจอยู่นะครับเบาะขาดจะจัดการให้ไม้100,000นะครับเกียร์อะไรคันนี้ธรรมดาไหม
เกียร์ธรรมดาค่ะ
โอ้โหแคปเปิดได้ไหมครับ
เปิดได้ค่ะ
เจออะไรไหม
เจอเบาะค่ะ
เจอเบาะ <laughs> โอ้
อะไรที่มันขาดหายเดี๋ยวเราใส่ให้นะคะ ลูกค้ารถเพิ่งเข้าใหม่เลยนะคะ วันนี้เลยนะคะ
เดี๋ยวให้ดูด้านหลังอีกหน่อยนึงไป
ได้
นี่ฮะ รถแบบซื้อมาอย่างนี้เลยนะ <laughs> พวกปะนะครับรอยเลยเลยจะจัดการให้ไม่ยากครับ
บางเดิมสำคัญ จ้ะ
ใครสนใจคันนี้ติดต่อไงครับน้องวาย
เบอร์โทรลิงก์ไลน์นะคะปักหมุดอยู่ด้านล่างค่ะเข้ามาโทรเข้ามาได้ต่างจังหวัดไม่ต้องมา
จ้า จ้า
บริการทำสัญญาถึงที่
จ้า
ส่งได้ไปถึงบ้าน
จ้า
รับแน่นอน
จ้าแก้ว